สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวไฟตั้งพื้นนะครับเป็นไฟสนามนะครับตัวสูงนะครับความสูงรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟนะครับจะเป็นโคมช่อนะครับเป็นลักษณะ U-Shape นะครับทรงโมเดิร์นตัวนี้เป็นตัวอย่างแสงสีเหลืองวอมไว้แต่ทางร้านมีจำหน่ายทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลืองลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับตัววัสดุนะครับที่ลูกค้าจะได้รับก็คือจะมีตัวเสาอลูมิเนียมแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่ท่อนนะครับท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามแล้วก็ท่อนที่สี่รวมทั้งสามโคมนะครับแต่ละโคมจะเป็นโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับที่ลูกค้าสังเกตด้านบนจะเป็นหัวตัดเป็นแผงโซล่าเซลล์ built-in ด้านบนนะครับสามารถรับพลังงานจากแสงแดดแล้วก็เก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ซึ่งอยู่ด้านในนะครับตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟจะติดอัตโนมัติเองแบบนี้ทุกวันนะครับเหมาะมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ สนใจ อยากติดตั้งไฟสนามเพิ่มนะครับอาจจะเป็นสวนสาธารณะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมติดตั้งง่ายๆนะครับยึดพื้นนะครับแล้วก็หาจุดติดตั้งที่แผงโซล่าเซลล์หรือว่าตัวโคมที่เราจะติดลักษณะนี้นะครับเป็นพื้นที่โล่งแจ้งไม่มีต้นไม้หรือเงาอาคารบังนะครับตัวไฟก็จะติดอัตโนมัติเองแบบนี้ทุกวันไม่ต้องเดินสายไฟนะครับแล้วก็ประหยัดค่าไฟในทุกๆวันอีกด้วยนะครับผมส่วนวัสดุนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับทนแดดทนฝนดังนั้นไว้ใจได้เลยนะครับตัวไฟเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับแต่ละดวงความสว่างประมาณสองร้อยแปดสิบลูเมนนะครับเทียบเท่าไฟบ้านประมาณ สี่ถึงห้า วัตต์ไฟบ้านนะครับเพราะฉะนั้นสามช่อนะครับความสว่างก็กิน area โดยประมาณนะครับ สี่ถึงห้า เมตรถ้าอยู่ในพื้นที่มืดสนิทนะครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างสว่างนะครับเพราะว่ามีแสงไฟถนนแสงไฟบ้านรอบๆนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสั่งซื้อตัวไฟตั้งพื้นโซล่าเซลล์ทรง U-Shape สามช่อนะครับจากร้าน xmlsolar สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ